2 ทุ่มครับผม มื้อนี้พามายามเบ็ดนำกันครับ ไปครับไป ครับก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องหลุนคนหากินครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าละครับ มื้อนี้พามาออกไม้หาใส่เบ็ดครับผม นี่ครับเบ็ดเฮาก็มี50หลังครับผมมื้อนี้เอามา50หลัง เหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้เหยื่อขี้ไก่เดือนครับผม ที่เป็นจังใดสิมานหรือบ่มานเฮาค่อยมาถาลุ้นกันครับผม ครับพี่น้องไม้เฮาก็จะประมาณนี้แหละครับผม นะครับเกี่ยวผมเกี่ยวสีครับ เกี่ยวทบๆไปเลยครับ ครับ แบบนี้ครับผม ครับพี่น้องผมก็ต้องขอตัวไปใส่เบ็ดให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนครับ แล้วค่อยมาลุ้นนำกันครับผม ครับพี่น้องก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มครับผม มื้อนี้พามายามเบ็ดนำกันครับ ไปครับไปดุน โอ้หลังแรกบ่กินครับผม หลังที่สองก็ยังบ่กินครับผม เหยื่อแล้วเนาะ โอ้เหยื่อยังหน่อยนึงครับ ครับพี่น้องหลังใดบ่ถือก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ หลังใดถือค่อยสิถ่ายเบิ่งครับผม พี่น้องผมก็ได้ยามเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แห้วครับผม ค่ำคืนนี้ ผมยามเสร็จแล้วครับบ่ถือจักหลังเลยครับผม มื้ออื่นเช้าเราค่อยมาถาลุ้นนำกันเด้อครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้พามายามเบ็ดนำกันครับผม บ่ถือครับ โอ้หลังแรกก็บ่หมานครับ เมื่อคืนนั่น มายามอยู่ครับบ่ถือแห้วครับ มื้อยามมื้อเช้าสิเป็นจั่งใดเมื่อคืนนั่นบ่ได้เปลี่ยนเหยื่อไว้พร้อมครับ เหยื่อบ่มีครับผม หลังนี้ก็บ่ถือครับมิดซีรีเลย ครับพี่น้องหลังใดถือค่อยถ่ายเบิ่งเด้อครับผมหลังใดบ่ถือก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ครับพี่น้อง ผมก็กู้เบ็ดเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เบ็ดเฮาบ่ถืกจักหลังครับผม แห้วครับมื้อนี้ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อล่ะครับ มันก็มีมื้อได้บ้าง มื้อบ่ได้บ้างจั่งซี้ล่ะครับ การหาอยู่หากิน ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องหลุนคนหากินครับผม สวัสดีครับ